นี่ ร้านเอเชีย ถั่วต้ม มีถั่วต้มด้วย มีอะไรอีก ลูกชิ้น อุ้ย ลูกชิ้น
ถ้าหนูว่างอยากแวะมาก็มาเนาะโทรมา
กล้วยเกอร์เผือกเผือก
เฮ้ย นี่
นี่ สตอลูกตอลูกตอเท่าไรพี่ได้ที่ลูกตอเท่าไร
ของชอบเธอ สองสองกว่าเอง
สองสี่ห้าสองสี่เก้าสองสี่เก้า
แปดร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง
นายสี่ห้าศูนย์ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่สองโลเออใช่ป่ะนี่ Bitterbohnen
ร้อยหนึ่ง
Bitterbohnen
นายไม่ใช่ร้อยหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
ร้อยกรัม
มะละกอมะละกอสิบห้า สองร้อย
อันนี้หนูว่าสี่ห้าเก้า
เออสี่ห้าเก้าสองร้อยห้าสิบ
ใช้ได้ แต่ไม่ใช่โบนเนี่ยนะนี่
เนี่ยเนี่ยสองร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบนะลูกหนึ่งเนาะ
อุ้ยผักชีสองหกเก้าก็โอเคนะพี่
ประมาณ
เนี่ยพี่ก็ซื้อที่นี่
นี่
แล้วสองหกเก้าก็ถูกนะ
มะเขือมะเขือ
พี่ซื้อร้านนี้แล้วที่
มะเขือ
ไป
ที่มากินที่เรากินกันอยู่ก็ซื้อที่นี่บ้านหนูค่ะอันนี้สามกว่า
เนี่ยฮะ ต้องดูราคาก่อนนะทุกคน มาดูผักบุ้งผักบุ้งพี่นำเสนอผักบุ้งหน่อยมีไหม
ผักบุ้งเหรอนู่นนี่เห็น
มีนั่น
เท่าไหร่
ไหมเห็นไหมเท่าไหร่วะสี่สี่ห้าศูนย์หรือเปล่าใช่ไหมไม่ใช่สี่สี่สองศูนย์
ผักบุ้ง เออผักบุ้งก็สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
สี่สี่สองศูนย์
ประมาณสองร้อยสองร้อยผักบุ้ง
ถ้าอ่าใบตองก็สี่ห้าศูนย์
โอ้ยใบตองก็สองร้อยทุกคนเอาตา เอาอะไรอาจจะกินอะไรบ้านเราเก็บเอาข้ามกำแพง
อืมนั่นแหละ
อืม
เอ่อหอมดีไอ้นี่รสดีหอมดีแล้วข้างบนมันจะเป็นพวก
นี่ดู
เอ่อปลาสด
ฮะอ๋อ
เอ่อมีปลา มีกุ้ง
สดเลยเหรอ
เนี่ยเขาจะ
เฮ้ยหนูขึ้นไปไม่ได้หนูมีกระเป๋า
เออดูวางนั่นแหละเดี๋ยวเราจะขึ้นมาแค่
อุ้ยไม้กวาดก็มีว่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเฝ้าให้
เฮ้ยซื้อไม้กวาดก่อนพี่ไม่ต้องเฝ้า ไม้กวาดดิพี่กวาดขยะดิ
อืมเนี่ย
เออสามร้อย
เนี่ยเขากำลังนั่นอยู่คุณ
สามร้อยไม้กวาด
เนี่ยในตู้เนี่ยตู้แช่
อ๋อมันไม่มี
ด้านหลังก็จะเป็นพวกอ่าเส้น
อันนี้ข้าวเคอแป้งเปิ้ง สนใจไม้กวาดอ่ะอยากได้ไม้กวาดอ่ะ ถือกลับไปได้ไหม ถือไม้กวาดกลับไป
โอ้ยขนม
<laughs> เออนี่แป้งซาลาเปา แป้งซาลาเปา พี่แป้งซาลาเปาอ่ะ มาม่า ของเยอะอยู่ทุกคนแต่ว่านั่นแหละราคามันแพง แพงมาม่าดูดิห่อละสี่สิบอ่ะ
ฉันมีข้าวเดี๋ยวฉันเอานี่ไปกินกับข้าวต้มดีกว่า
เออใช่ ซื้อนี่กินกับข้าวต้มดี
อืม
หนูก็ชอบ
เอาสักกระปุก
กินกับข้าวต้มหนูก็ชอบอันเนี้ยผักกาดดองเนี่ย
นี่ใส่พริกหรือเปล่าอะไรเล็ก
อ่า ผักกาดดอง
หรือว่าเราขายถูกกว่าขายบ้านหนูนะพี่
เออ ถูกกว่าไหม มิวนิกมันถูกกว่าอยู่แล้วแหละหนูว่า
ก็ไม่แน่ กับข้าวเอาเรียงรอ
เนี่ย เห็นไหม
Das, wo haben wir
ปลา ปลาทับทิม ปลาทู ปลาปลาบรรดา
Chef, kannst du mir ein Messer geben?
อ่ะ ทุกคนไปช้อปปิ้งเสร็จแล้วช้อปปิ้งเสร็จแล้ว ไปด้วยกันไปกัน